อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคนที่เชียงราย วันนี้เราก็จะกินหมูกระทะกันจ้า หมูกระทะ เน้นผัก ไม่เน้นหมู หมูกระทะจ้า บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ต้องหมูกระทะนะจ้า มาจ้า มากินหมูกระทะกันจ้า วันนี้จะพาน้องบีไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็ตอนนี้น้องบีหลับอยู่ อากาศที่เชียงรายก็ดีมากๆ อากาศดีหนาวเย็นสบาย ตอนนี้น้องบีก็รับวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ น้องร้องไห้นิดนึง แต่ก็อาการโอเคแล้ว หยุดร้องแล้ว ตอนนี้ก็ พ่อนอนกล่อมอยู่ คุณแม่เป็นคนขับรถ เพราะว่าเราจะไปกิน อาหารกันนะคะ เราจะไปทานอาหารญี่ปุ่นกันที่ ร้านในตัวเมืองจังหวัดเชียงราย ตอนนี้ก็เสร็จจากโรงพยาบาลและกำลังจะไปที่ร้านอาหารกันนะคะ นี่นะคะ ร้านที่เรามากินอาหารซูชิ เรามาทานอาหารญี่ปุ่นกัน ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นถ่ายคลิปบ่อยเท่าไหร่นะคะ คลิปไม่ค่อย continue มีลูกก็วุ่นวายนิดนึงนะจ๊ะ ทานข้าวเสร็จแล้ว แม่ก็จะไปทำเล็บนะจ๊ะ เพราะเรามีแผนที่จะไปเที่ยวช่วงปลายปีกัน แม่ก็ตั้งแต่คลอดลูกมายังไม่เคยทำสวยให้กับตัวเองเลย วันนี้แม่ก็จะไปทำเล็บนะจ๊ะ เสร็จแล้วสวยมาก แล้วแล้วฉันก็ได้ทำเล็บสักที หลังจากที่ไม่ได้ทำเล็บมาเป็นปี มาซื้อทองเก็บจ้า ทำเล็บเสร็จก็แวบมาซื้อทองเก็บนิดนึง ปกติไม่ค่อยใส่หรอกซื้อเก็บไว้ให้ แม่และพี่สาวใส่ <laughs> เสร็จนะคะ เราก็มาช้อปปิ้งต่อ อ๋อไอเดฮาเดี๋ยวมานะ มาบิ๊กซีรอบนี้ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีของกินไม่มีอะไรเลย โดนัท โดนัทไม่อ้วนได้อย่างไร ดูความแตกต่างระหว่างสีผิวมือแม่และสีผิวมือลูก แตกต่างกันมากจ้ะ ลูกขาวมากจ้ะ แม่ดำมากจ้ะ เตรียมน้ำให้น้องอาบนะคะ ก็ เสร็จแล้วประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาหนูก็ใส่นมแม่ไปด้วย แล้วก็ใส่ออยล์ ให้น้องผิวดีนะจ๊ะ น้ำนมแม่เหลือเยอะ คือน้ำนมแม่เยอะมาก ไม่ได้บำรุงอะไรเลย แต่น้ำนมเยอะมาก กินน้ำเย็น กินโกโก้ กินทุกอย่าง อาหารเย็นวันนี้นะคะ เมี่ยงปลาทู จุกๆเลยค่ะ กินกันไม่กี่คน แต่ปลาทูเยอะมาก คือเราชอบกินเมี่ยงปลาทูมาก แล้วปลาทูที่นอร์เวย์แพงมาก แล้วก็กินปลาซาบะ แต่ปลาซาบะก็ไม่อร่อยเท่าปลาทู คือปลาทูบ้านๆเราแบบเนี้ยกินหัวนะ เลิศเวอร์ นี่จ้ะช่วงนี้แม่อาจจะไม่ได้มาถ่ายคลิปแบบ continue นะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามีลูกมันลำบากนะคะ มันก็ต้องดูแลลูกให้เวลากับลูก ไม่มีเวลามาถ่ายคลิปมากเท่าไหร่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง เย้ วันนี้นะคะ ทุกคนอองก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสวนส้มกันนะคะสวนส้มแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย ตรงนี้อองยังไม่เคยไป อองเคยจะพาทุกคนไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าคนเยอะมากๆเลยแล้วเราก็ไม่ได้เข้าไป แต่วันนี้เรามารอลุ้นกันว่าเราจะเข้าไปเที่ยวได้หรือเปล่า คนจะเยอะหรือคนจะน้อย ตอนนี้ก็เป็นเดือนธันวาไปเดือนธันวาแล้ว นักท่องเที่ยวอะไรก็เริ่มมาแล้ว <laughs> นักท่องเที่ยวอะไรก็เริ่มมาแล้วนะคะ
จุ่มนม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีที่นั่งว่างให้เราเข้าไปเที่ยวหรือเปล่าหรือว่าเต็มเหมือนรอบที่แล้วนะจ๊ะก็มารอลุ้นกันว่าคลิปนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ รอบนี้เราซื้อบัตรแล้วเราจะได้เข้าไปแล้วคนไม่เยอะนะคะ ก็มารอบนี้คนไม่เยอะ ไม่ได้มาช่วงเทศกาลเลยจะได้ขึ้นไปได้ง่ายๆสะดวกสบาย พร้อมเที่ยวไหมคะหลานสาว
พร้อมค่ะ
รถเราจอดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะนั่งรถกอล์ฟขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกอล์ฟแล้ว ซื้อบัตรนะคะ คนละ เก้าสิบ บาทขึ้นไปเรามากัน หก คนนะคะ นี่นะคะ เราอยู่บนรถกอล์ฟแล้ว โอ้โอ้โห ซิ่งสุดๆไปเลย <laughs> ว้าว โอ้โหซิ่งมากเลยอ่ะ
ถึงแล้วคือเข้า
สวนส้มค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน นี่เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว ถ้ามาเช้าๆนี่บรรยากาศคงจะดีมากเลยเนาะอู้
น้อง
ขา
ที่นี่เราจะจับใบด้วยค่ะ
เฮ้ยเสียวมากทุกคนโอ้ยเสียวเว้ยหลานสาวจับดีๆนะหลานสาวจับดีๆหลานสาวจับดีๆนะ ถึงแล้วค่ะ หลานชายกับหลานสาวเป็นไงคะ มาตอนเที่ยง บรรยากาศยังดีอยู่ไหมคะ โอเค มีลูกก็จะลำบากนิดนึง ว้าว นางแบบของเรานะคะ วิวดีมาก สั่งอาหารค่ะ เอายำวุ้นเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาสเต็กไก่ spicy สอง แล้วก็เอายำหมูยอหนึ่งค่ะ แล้วก็โกโก้มิ้นท์หนึ่ง นี่น้ำที่เราสั่งไปนะคะ แล้วเราก็สั่งอาหารไปด้วยนิดหนึ่ง โอเค เสร็จ อืมเค้กส้มน่ากินมากเลย
ฝั่งพม่า
นี่นะคะ อาหารที่เราสั่งมา
กินได้ยัง
กินได้แล้วค่ะ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ทานข้าวชมวิวเสร็จแล้ว ยังไม่ถึงปีใหม่ช่วงนี้เดือนธันวา ร้อนมากค่ะ นี่ก็ปลายเดือนธันวาแล้วเนาะก็ยังร้อนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมฮึเราก็กำลังจะนั่งรถกอล์ฟกลับลงไปนะคะ เดี๋ยวไปแวะถ่ายรูปกับส้มแป๊บหนึ่ง แล้วก็เราจะไปที่อื่นต่อค่ะ
Let's go.
ส้มเยอะมากเลยค่ะ โอ้ส้มสายน้ำผึ้งน่าทานมาก นี่นะคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลย ส้มเยอะมากเลยดูคุณแม่ อื้อหือ ส้มสายน้ำผึ้ง ส่วนนี้เขาไม่ให้เด็ดนะจ๊ะ คือเขาเอาไว้โชว์แล้วก็ให้เราถ่ายรูปเท่านั้น ถ้าเราจะซื้อเราต้องไปซื้อตรงที่เขาเด็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเขาวางขายนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อส้มกัน น่าทานมาก แวะมาซื้อส้มนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาต่อกันที่พม่า เราจะมาเดินกันที่แม่สายไม่ใช่พม่าหรอกแต่แต่อองติดเรียกว่าพม่าเรามาเดินกันที่ด่านแม่สายนะคะ ก็จะมาช่วยอุดหนุนหลังจากที่น้ำท่วมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรขายเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะออกมาทุกปี รอบนี้ก็จะมาหาซื้อของใช้กระจุกกระจิกนะคะ มาเดินเล่นกัน เพราะว่าร้านกาแฟที่เราไปเมื่อกี้มันอยู่ใกล้กับด่านแม่สายพม่ามาก เราก็เลยแวะมานิดนึง Är det såนะในชัมเบอร์นะ
เมื่อกี้ลิซ่าตกใจเลยอะ
โอเคเลยคะ
ตกใจที่ตาขับรถนั่นแหละ
ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
นี่นะคะ ตอนน้ำท่วมมาก็คือท่วมหมดเลย ตอนนี้คือจำไม่ได้แล้วว่าเคยน้ำท่วมหนักมาก กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วจ้า ของที่ได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ น้องบีก็หลับยาวๆ ตอนนี้เราก็มาเดินที่งานดอกไม้งามต่อนะจ๊ะ ก็มาเดินตอนกลางคืน คนเยอะมาก มาถึงงานดอกไม้งามนะคะ ก็มาเจอช็อกโกแลตดูไบนะคะ ร้อยสามสิบห้า บาท
เป็นรูปหัวใจค่ะ
โอเค แกะโชว์สิคะ แกะโชว์เพื่อนๆในเฟซเอ่อ ใน YouTube สิคะ ไหนคะ รีวิวค่ะ รีวิว
เป็นแบบนี
อืม เป็นแบบนี้นี่เอง
้
เดี๋ยวก่อนนะเธอ เธอจะ โอเค โอเค หนึ่ง สอง สาม
เย้
ไม่ได้หรอกเธอ โอ้โห ฟันหักไหมเนี่ย <gasps> โอ้ my god เป็นยังไงกันบ้างคะ อืม อืม อร่อยเหรอ เคี้ยวก่อนดิ ยังไม่ได้กลืนเลย วางไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ ช็อกโกแลตดูไบที่งาน ขอกินได้ด้วยไหมอ่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ งานดอกไม้งามปีนี้ คนเยอะมาก ว้าว โอ้ โอ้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 